สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาขุดเหง้าไผ่นะครับ ขยายพันธุ์ครับ นี่ครับอุปกรณ์ในการขุดนะครับต้องเป็นเสียม ขุดหน่อกล้วยขุดเหง้าไผ่นะครับ นี่ครับต้องหนาๆอย่างนี้ครับถึงจะเอาออกได้นะครับผม มาลุยเลยใช้แรงเยอะนะครับ นี่ออกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ไปสร้างหมดนะครับผม ขยายพันธุ์ด้วยเหง้านะครับ สวยงามครับผม โอเคนะครับมา